เดี๋ยวเราต้องเอานี้ไปพูดป่ะ ขอบคุณ นี่ของใครเอ่ย เหนื่อยเหรอ เหนื่อยเหรอ
เฮ้ยมีน้องชายพี่เข้าไปคนหนึ่งแล้วนะ ฝากด้วยนะเต๋า เต๋าลูกชายพี่จอยเดี๋ยวฝากพี่โป๊ป มันไม่ใช่ใช่ที่เขาถอดไม่เกี่ยวกัน
เดี๋ยวถามผู้ใหญ่ให้
หมดฟิงแล้วทีนี้คิดถึงเลยเนี่ย
เดี๋ยวก็มีอีกครับ
ไม่เจอก็ได้เจอวันอาทิตย์ก็ยังดี แล้วพี่
ครับ
โชว์การ์ดโชว์การ์ดด้วยโชว์การ์ด
การสด
อะไรนะ
เดี๋ยวถ่ายรูปให้ด้วยนะ
แล้วพูดไทยได้
เขาฟังเขาดูโป๊ปตลอด รู้เรื่องแต่ว่า
ครับฝากขอบคุณเขาด้วย
มีอะไรบอกเขาไหมเขาบอกว่าเขาปลื้มโป๊ป
อ่า
เขาบอกว่ารู้ว่ามัน
โอ้ครับขอบคุณมากบอกว่า